ครับตอนนี้งัวควาย กำลังมุ่งหน้าหลายครับมื้อนี้ครับมุ่งหน้าเข้าไปในตลาด นัดโคกระบือ บ้านหันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ หลายครับครับผมเน่า ครับ รถลังเข้าไปตลาดนะครับเช้านี้ครับ ว่าแม่นหน่อยครับหลายลีครับผม เขาเชี่ยวกัน รถใหญ่รถน้อยนะครับผม โอ้หลายครับครับ เอายางไปเบื้องน้ำกันครับผม ยางไปเบื้องน้ำกัน เดี๋ยวบ่าวสุริยาสียางเข้าไปตลาดที่แล้วครับนี่ครับ ยางเข้าไปตลาดจนสุดลูกหูลูกตานะครับสำหรับมื้อนี้ วันพุธอืม เอ่อวันพุธ นี่ครับคนคนงัวคนควายเข้าไปหลายครับมื้อนี้ พี่น้องสิได้ต่อคิวกันนะครับต่อคิวเข้าตลาดนะครับ นี่เป็นกิโลครับผม ครับเป็นกิโลทั่วที่ฮอดมองสีเขาไปตลาดนะครับผม นี่ครับว่าไม่หน่อยเลยครับผมนี่ข้างเขาตลาดหลายครับครับผม งัวควายเต็มรถเต็มล่านะครับ ไปได้มาหลายบ่ ครับผมครับ นี่ครับ นี่คือวงนองนะครับหลายครับ นะครับขอไปตลาดน้ำกันครับผม ไปย่างเข้าไปเบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ครับรถหลายครับว่ามันหน่อยดีครับหลายเลยครับผม โอ้หลายครับครับรถนายห้อยนายทุน คนงัวคนข้วยเขามานะครับหลายอีหลีครับผม สำหรับพี่น้องที่จะนำงัวนำข้วยเขามากอ่ะนี่ครับต้อง พูดที่ขนข้วยเขาไปก่อนทำใจน้อยนะครับนี่หลาย ครับหลายครับครับผมไป เดี๋ยวยังเขาไปนำกันครับ โอ้บ่าวสุริยะยางมากิโลหนึ่งครับ กิโลกว่า ตักห่อทางเดียวครับ วันนี้ถือว่าหลายครับวันนี้ วันพุธนี่ เสาร์นี่ครับหลายครับผม ตลาดนัดโคกระบือบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ เขาเชี่ยวกันครับมัน นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ คุณพ่อนายฮ้อยคุณแม่นายฮ้อยคุณพ่อนายทุนพี่น้อง ช่วงระยะนี้ก็ที่เป็นช่วงระยะลูกหลานเปิดเทอม ก็สิส่วนมากก็สิคุณพ่อเกษตรกร หรือว่าผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็สินำมาซื้อมาขายหลาย หลายนี่ครับบ่ธรรมดา นี่ครับ ปะครับ ต้องไปเบิ่งกระเจ้าเก็บเงินครับตัวละสี่สิบบาทนะครับคนเก็บเขา ตัวละสี่สิบบาท นะครับย่ามเช้าบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือนะครับวันพุธนะครับ รถหลายครับที่ครับผม ขนาดสวยแล้วสายแล้วนะครับช่วงระยะหกโมงหกนาฬิกาเนี่ย รถยังต่อถ่ายเงาอยู่ครับ นี่ต้องชมมึงบรรยากาศด้วยกันครับนี่ เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิไปถามราคาให้เบิ้งนะครับหอตลาดน้องเป็งเบิ้งง่วงกล้วยช่วงระยะนี้เบิ้งบรรยากาศ การเอ่อขนงัวขนควายเขามาในตลาดสักก่อนนะครับเนาะนี่ถือว่าหลายเลยครับผม ไปครับเขาไป เบิ้งในสนามควายนะครับผม นี่ครับเขามาตลาดแล้วคนยิ่งหลายนะครับทั้งรถทั้งคนนะครับงัวควายก็หลายเมื่อนี้ถือว่ารถเขามาหลายนะครับสองนัดนัดที่แล้วหลายครับนัดนี้ก็ยิ่งหลายขึ้นกว่าเก่านะครับ นี่ครับนัดที่แล้วก็หลายนัดนี้ก็หลายขึ้นกว่าเก่าครับ ที่ตลาดบ้านหันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับนี่เรื่องบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวจ้างเขาไปเบิ้งจังน้อยครับผม ย่างเขาไปเบิ้งบรรยากาศจังน้อยจังกันโอ้หลายครับครับผม ควายก็นำเขามาหลาย งัวยิ่งหลายครับมันนายฮ้อยนายทุน เอ่อนายฮ้อยนายทุน เขามาซื้อมาขายหลายผู้น้ำงัวน้ำควายเขามากกับหลายครับผม ว่ามาหลายธรรมดาครับหลายหลีครับมัน นัดที่ผ่านมากก็ถือว่าหลายครับนัดนี้ยิ่งหลายกว่าเก่าครับผมนี่ครับ รถจักสีมีหม่องจอดบ่มีหม่องจอดนะครับผมเดี๋ยวบ่าวสุริยะสียางเลาะเบิ้งนะครับ นี่ เดี๋ยวถามราคาเดี๋ยวจะไปถามให้เบิ้งนะครับผมนี่ นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวยางเลาะไปเบิ้งจักหน่อยครับ เบิ้งบรรยากาศนะครับผมนี่บ่ได้ไปลงหอดทานะครับเพิ่นเอาลงอยู่นี่เลย นี่ ขายอยู่หม่องนี้เลยครับนี่ซื้อขายอยู่หม่องนี้เลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่เบียวครับผมสวัสดีครับผมครับผม นี่ครับยางเลาะเบิ้งสักกัน มื้อนี้หลายกว่าเก่าครับผมนี่ อ่ะพอ
เจ้า ไหนหัวมัน
อีพอใส่ขวดหัวเจ้าพอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ตัวเนี่ย
สี่ตัว
เออนี่แม่สาว
อันนี้ก็แมน
แม่นี่แม่ลูก
อันนี้ก็แมน
แม่นี่กับแม่
อันนี้ก็แมน
เออ
อันนี้ก็แมนสี่ตัว
แม่แม่แม่นี่
โตแล้วพอเท่าใดพอไง
ตัวละสิบเจ็ดห้าร้อยครับยกไว้นะ
สิบเจ็ดห้าร้อยขันยกเบิด
อ่าสามตัวที่ตัวนี่
ต่อรองได้พร้อม
อ่าถ้าเราตัวเดียวเศร้าสองนี่ถ้าแม่
ตัวนี้เศร้าสอง
เอาลูกมันนี่
ขันเอาตัวเดียวครับอันนี้เอาตัวเดียวเท่าไหร่
ตัวนี้สิบหกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อย
ตัวนั้นก็สิบหกห้าร้อย
ตัวนั้นสิบหกห้าร้อย
อันนี้สิบห้าเจ็ดร้อย
สิบห้าเจ็ดร้อยนี่
เออกันกันเป็นตัว
ขันเอาเหมานี่ตัวละเท่าไหร่ก็พอไง
ตัวละเจ็ดพันเมื่อตัวละหมื่นเจ็ดกันยกไว้น่ะตัวนี้มันไส้เจ็ด
ตัวละหมื่นเจ็ดอ่ะขันยุ่นเบิดเนาะพอเนาะ
เอาอะไรตัวนี้ลงมา
เอาอะไรตัวนี้มาเอานี่
ตัวละเศร้าเจ็ด
เศร้าเกต
ตัวเดียวเนี่ย
ตัวนั้น
ตัวละสิบหกเจ็ดร้อย
สิบหกเจ็ดร้อยตัวนี้
แม่นเบิด
แม่นเบิดครับผม
ร้อยเบิด
บัดนี้ห้าใจพี่น้องอยากได้อยากสิโทรมาเนี่ยใครพอฝากเบอร์
สิบหกเจ็ดร้อย
สิบหกเจ็ดร้อย
เอาเลยตัวละสองร้อย
ครับผมเอาฝากเบอร์ในพอปฏิโทรมา
ว้าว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 
เอาทางนี่เลย
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
แปดแปดหก
แปดแปดหก
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามจากคุณพ่อยังครับผม
พ่อพ่อสันครับ
พ่อสัน
ครับผม
บ้าน
บ้านนั่นจังหารครับ
จังหารอำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเอาสวัสดีครับสุขสนหมานะครับเด้อทำมาค้าหมาฝากเป็นเงินเหล่งเป็นทองนะครับผมสวัสดีครับ